ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
เขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะครับที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรและตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองลานฟลอร่าพาร์คนะครับการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีเจ้าบ้านพาผมเที่ยวถึง2คนคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของคลองลานฟลอร่าพาร์คนะครับนั่นก็คือน้องปุ๊กนั่นเองสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ และอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพี่ปรินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เป็นไงบ้างอากาศ
อากาศ
ที่นี่
ดีมากครับ
โอเค
ส่วนบรรยากาศไม่ต้องพูดครับให้ธรรมชาติเขาฟ้องเราเอง
ซึมซับให้เต็มที่นะ โอเคครับ
มาทั้งทีต้องคุ้มใช่ไหมครับน้องปุ๊กครับที่คลองลานฟลอร่าพาร์คเนี่ยครับถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่ทุกคนต้องมาเลยไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทุกคนต้องมานะคะ คือเดิมทีที่ตรงนี้นะคะ เราทำเป็นพื้นที่ทำการเกษตรมาก่อนค่ะ แต่ด้วยความที่คุณพ่อพี่ท่านเป็นนายกเทศมนตรี ท่านต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอคลองลานค่ะ ท่านก็เลยปรับปรุงแล้วก็สร้างพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ปลูกดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ไม่มาไม่ได้แล้วล่ะครับสวยขนาดนี้จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
<laughs> ขึ้นชื่อว่าเป็นฟลอร่าพาร์คทั้งทีนะครับก็จะเห็นสีสันสดใสของดอกไม้นานาชนิดที่ออกดอกตามฤดูกาลบนพื้นที่ที่กว้างมากทีเดียวครับ ที่นี่เขามีมากมายหลายมุมให้เราได้ถ่ายรูปเช็คอินกันแบบจุใจเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราได้มาในช่วงหน้าหนาวตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยดอกไม้ก็จะบานเต็มที่ให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศสวยๆในอีกรูปแบบหนึ่งเลยล่ะครับ น้องปุ๊กครับนอกจากต้นไม้แล้วเรายังมีแกะให้เลี้ยงด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่จะมีเหล่าบรรดาน้องแกะน่ารักมากค่ะ จะมารอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยเอ๊ะ สงสัยอย่างหนึ่งว่าที่เนี่ยเขาจะมีดอกไม้ให้เราชมทั้งปีเลยไหมครับ
อ๋อจะมีช่วงประมาณเดือนธันวามกรากุมภาแล้วก็มีนาค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็จะมีน้องแกะเนี่ยค่ะมาให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปมาให้อาหารค่ะ
อ๋อแกะเรามีให้เที่ยวทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับพี่ปินครับ
ครับ
คนที่มาคลองลานเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาเที่ยวแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ไม่นะฮะก็จะมีอีก2แบบที่เขามานิยมกันก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับอันนี้เราเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็มีการแสดงมีเรื่องของอาหารอะไรเยอะแยะนะครับแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะตรงนี้จะเป็นเกษตรนะครับธรรมชาติจริงๆจะเป็นน้ำตกคลองลานที่เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อของที่นี่
อ๋อ ทราบมาว่าที่นี่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มมากเลย
ใช่ครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยหลักๆนะฮะถ้าลำดับนาตามจำนวนประชากรในอำเภอคลองลานเนี่ยก็จะมีม้งเนี่ยจะเป็นตัวหลักนะฮะ
ครับ
รองลงมาก็จะเป็นเมี่ยน นะครับแล้วก็กะเหรี่ยงนะครับที่จะไม่ง่ายก็อีก3รอนะครับก็ประกอบไปด้วยลัวละหูแล้วก็ลีซู
อ๋อ
นะครับที่เขาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอคลองลานครับ
พอดีเมื่อกี้ท่านนายกอบต.สำราญจากที่คลองน้ำไหลนะคะโทรมาค่ะว่าจะรอพาคุณแห้วไปเที่ยวที่ชุมชนไทยดำค่ะ
ฮะหมายความว่าเดี๋ยวผมไปคลองน้ำไหลจะมีนายกอบต.พาผมเที่ยวด้วยเหรอครับ
ถูกต้องนะคะใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมการท่องเที่ยวครั้งนี้สุด exclusive มากเลยครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวคลองน้ำไหลกันครับ ตอนนี้อาหารหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้แกะก่อน
อ๋อค่ะ
<laughs> โดนลุมไปหมดเลย
ใช่ค่ะน้องๆลุมค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่ถึงแล้วชุมชนไทยดำบ้านท่าช้าง คุณผู้ชมครับรู้สึกข้างหลังนี่มีคนรอกันเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกันก่อนนะครับ สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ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 ยินดีต้อนรับสู่บ้านไททรงดำหมู่ที่
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
4 ตำบลคลองไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับครับ
เอ๊แต่วันนี้ทุกคนแต่งตัวเต็มยศมากยูนิฟอร์มที่สวยนะครับ
เมื่อมาแล้วก็
มาแล้วก็คือจับแก้ผ้าเลย
จะเอาสวมเลยสวมเลยสวมเลย
เรียบร้อยหล่อแล้ว
เดี๋ยวติดไทยทรงดำก่อน
โดนเนื้อเลยอ่ะ
ฮะ
พูดเล่นครับ
แบบนั้น
ถ้ามาที่นี่ต้องเช็คอินแบบนี้ครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ โอ้โหทุกคนยังไม่ทันเที่ยวเลยตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เอาก่อนเที่ยวกองทัพต้องเดินด้วยท้อง มาถึงหมู่บ้านไททรงดำแล้วต้องทานอาหารก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเอาผู้ใหญ่ตอบหน่อย
พระเอกของเราก็คือผักจุ๊บนะครับ
ผักจุ๊บ
นางเอกของเราก็น้ำพริกมะแขวนกับปลาดุกย่าง
นี่นางเอกของเรา
อาหารประเพณีของไททรงดำของเราข้าวเหนียวมะม่วงของหมู่สี่ผลไม้ตามฤดูกาล
อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
แกงหน่อส้มค่ะใส่ไก่บ้านค่ะ
แกงหน่อส้ม
หรือหน่อไม้ดองนั่นเอง
แล้วถ้วยนี้ล่ะครับ
ถ้วยนี้ต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟักค่ะ
ไทยดำไททรงดำและลาวโซ่งเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันนะครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งตอนนี้นะครับนายกสำราญเนี่ยก็กำลังพาผมเดินชมบ้านไททรงดำจำลองครับ ลักษณะเด่นๆของเขาคืออะไรครับ
ก็จะเป็นทรงหลังจั่วแหลม
แหลม
แหลมแล้วก็มีกาแลติดอยู่ที่ ยอด
หลังคา
หลังคา
อ๋อครับ
คือเอกลักษณ์ของไทยดำ
อ้าวแห้ววันนี้มาทอผ้าเหรือ
ใช่แล้วครับ
ทอผ้าคืออะไรเนี่ย
ทอผ้าคืออะไรคือทอผ้านี่แหละครับ นี่เหยียบขวาเหยียบซ้ายนี่ผมซ้อมมาแล้วนะ คนไททรงดำหรือว่าไทยดำเนี่ยเขาทอผ้าใส่เองเหรอครับ
ใช่ค่ะทอผ้าสิ้นใส่เองค่ะอย่างผ้าสิ้นที่ป้านุ่งก็ต้องทอใส่เองค่ะเพราะไม่มีซื้อตามท้องตลาดไม่มีขายค่ะ
อ๋อ อุ้ยแล้วผมเห็นลายเนี่ยคือเป็นลายที่เรียบแต่สวย ลายนี้ชื่อว่าลายอะไรครับ
ชื่อลายแตงโมค่ะ
แห้วพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำดีเดย์ของลูกมะครต่อ
มีกิจกรรมอีกเหรอครับ
มีกิจกรรมอีกครับ
โอ้อันนี้กำลังเพลินเลย โอ้อันนี้เหรอครับกิจกรรมที่ผู้ใหญ่จะพาให้ผมมาทำเนี่ยครับ
ครับนี่ครับคือลูกมะกร
ลูกมะกร
ครับ ใช้สำหรับเล่นเวลาสงกรานต์ของเทศกาลไททรงดำ
อ๋อครับเอ๊ะอันนี้ผมคุ้นๆเหมือนเป็นการละเล่นแบบว่าเล่นโยนลูกช่วงอะไรแบบนี้
ใช่ครับลักษณะคล้ายกัน
อ๋อ
อ้าวคุณแห้ว เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะพาไปจีบสาว
ไปจีบสาว แล้วการละเล่นแบบนี้ครับของชาวไทยทรงดำเนี่ยเขาเล่นในโอกาสอะไรครับ
ก็เหมือนกับให้ หนุ่มสาวหาคู่กันอย่างนี้ครับ
หาคู่กันโดยการ
โยนลูกช่วง
โยนลูกช่วงหรือว่าลูกมะกร
ครับ ลูกมะกรครับ
ครับผม ถ้าเรารับได้แบบนี้แปลว่าเราไม่โสดแล้วนะครับ
คุณแห้วครับอีกที่นะครับจะพลาดเสียไม่ได้มาคลองน้ำไหลแล้วครับจะไปสวนเคดี28เป็นสวนสมุนไพร700กว่าชนิดนะครับ
โอ้โห
แล้วเจ้าของจำแม่นด้วยครับ700ชนิดนี่ เด็ดใบมาให้เขารู้ว่าเป็นชนิดไหนเลย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเช็คอินให้ได้แน่นอน
อ๋อพอดีเลยค่ะเดี๋ยวฝากน้ำพริกไปกับน้องแห้วได้ไหมคะ
ครับผม
ฝากให้พี่น้อยบ้านเคดีนะคะ
ฝากให้พี่น้อยบ้านเคดี28ไหนๆแล้ววันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
เช้าวันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวที่สวนสมุนไพร KD 28 กันครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านคลองด้วนตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานเนี่ยแหละครับ ที่นี่เขาปลูกสมุนไพรมากกว่า700ชนิดเลยนะครับแล้วก็ได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มากมายเลยแต่ที่สำคัญก็คือนี่ครับน้ำพริกในมือผมเนี่ย ท่านนายกสำราญเนี่ยนะครับกับแม่ๆเนี่ยเขาฝากมาให้กับพี่น้อยวาสนาซึ่งผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าพี่น้อยวาสนาคือใคร เดี๋ยวเขาไปตามหาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้ผมจะมาเที่ยวที่สวนสมุนไพรที่เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่า จะมาตามหาพี่น้อยด้วยครับ พอดีมีคนฝากของมาให้ครับ
พี่น้อย ค่ะ พี่น้อยวาสนาแก้วชาหรือเปล่าคะ
พี่น้อยวาสนาใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเป็นพี่เองเลยค่ะ
เป็นพี่เลย
ใช่ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ทางหมู่บ้านไทยทรงดำเนี่ยครับเขาฝากมาให้ครับ
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากมาที่คลองน้ำไหลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมพี่น้อยถึงมีความสนใจในการแบบปลูกสมุนไพรได้เยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อหนึ่งเลยก็คือตัวพี่น้อยเอง นะเคยเจ็บป่วยนะคะแล้วก็หายด้วยพืชสมุนไพรพอเราหายด้วยพืชสมุนไพรแล้วเราก็เลยเกิดแบบว่า เรามีภูมิปัญญาดีๆทำไมเราไม่สานต่อ พี่น้อยก็เลยลาออกจากงานที่ทำแล้วก็ตั้งกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้นะคะนอกจากจะช่วยสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วก็ไปเรียนเพิ่มแพทย์แผนไทย3 ปีครึ่งจนจบแพทย์แผนไทยแล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพแล้วก็2เลยก็คือเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนแล้วก็สมาชิกเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราทำไร่มันสำปะหลังมันจะมีเวลาว่างระหว่างปีช่วงรอการเก็บเกี่ยวนะคะเราก็เลยมาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกแล้วก็คนในครอบครัว ก็จะเกิดเป็นสวนแห่งนี้ขึ้นมาค่ะในพื้นที่30 ไร่เลย
ทำไมถึงปลูกเยอะขนาดนี้ครับ
หนึ่งเลยก็คือต้องการจะสานต่อภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์พืชไว้ให้ลูกหลานได้ดูภายหลังนี้ค่ะเพราะว่าบางสายพันธุ์อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะลูกหลานมาเที่ยวที่นี่ก็จะได้เห็นต้นจริงๆอย่างสมุนไพรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่ชื่อเนาะแต่ที่นี่เรามีต้นจริงๆให้ดูเลยค่ะ
ครับ
เป็นการอนุรักษ์ด้วย
โอ้พี่น้อยครับเท่าที่ดูมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมุนไพรเนี่ยเยอะมาก700 กว่าชนิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมายเลย
ค่ะได้หลากหลายเลยค่ะก็อย่างนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็นอกจากจะมาใช้โซนนี้นะคะอบนวดสมุนไพรแช่เท้าแล้วก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสามารถนำไปทำสบู่ทำน้ำมันนวดทำโลชั่นได้นะคะเป็นเวิร์กช็อปของเราค่ะ
วันนี้จะทำอะไรดีครับ
วันนี้เราจะทำน้ำมันนวดสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดค่ะ
หญ้าเอ็นยืด
หญ้าเอ็นยืดยืดทุกเอ็นค่ะ
ยืดทุกเอ็น พี่น้อยครับวันนี้ผมได้แรงบันดาลใจในการนำสมุนไพรไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยถ้าอย่างนั้นผลิตภัณฑ์เยอะขนาดนี้ผมขออย่างละ1 item เอาไปลองใช้ดูก่อน
ยินดีค่ะ
นะครับนี่ชอบสินค้าชุมชนครับ
ดีเลยค่ะถ้าน้องแห้วชอบสินค้าชุมชนแบบนี้นะคะพี่น้อยแนะนำอีกที่หนึ่งพลาดไม่ได้เลยคือกาดชุมชนปางควายค่ะเป็นศูนย์รวมของสินค้าชุมชนมากมายจากหลายตำบลเลยนะคะมาอยู่ในที่เดียวกัน
โอ
นะคะถ้าน้องแห้วไปนี้พี่น้อยจะรบกวนฝากสบู่ไปให้พี่เป็ดด้วยนะคะ
้ ฝากสบู่ไปให้พี่เป็ด
พี่เป็ดค่ะที่กาดชุมชนปางควาย
ที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานแห่งนี้นะครับยังมีอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดหลายคนเรียกที่นี่ว่ากาดปางควายหรือวิสาหกิจชุมชนกาดปางควายครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ที่นี่สินค้าชุมชนเยอะเหรอครับ
เยอะค่ะ
ครับ
เรามีปราชญ์ชาวบ้านที่มีฝีมือหลากหลายด้านเลยค่ะ ใช่
แล้วมีที่มาที่ไปยังไงครับที่นี่
คือเราเป็นฝั่งผู้ผลิตอะแล้วเราทำแล้วเราก็บางทีไม่มีช่องทางการขายแล้วเราก็อยากได้ตังค์เนาะทำแล้วก็อยากขายได้
ครับ
แล้วก็ฐานลูกค้าเราอะไม่ได้อยู่ที่นี่บังเอิญว่าเราโชคดีที่ได้ทำงานร่วมกับมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
เรามีพันธกิจในเรื่องของการเอาองค์ความรู้ในมหาลัยเนี่ยลงมาสนับสนุนการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน นะครับก็ได้มาเจอกลุ่มผู้ประกอบการในคลองน้ำไหลนี่แหละนะครับเราก็พัฒนาแล้วเราก็มีโครงการจากมหาลัยที่เราเรียกว่า U2T
ครับ
นะครับเขารับสมัครคนในชุมชนเนี่ยมาบริหารงานของชุมชนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการ สร้างกาด ชุมชนปางควายขึ้นมานะครับโดยการรวบรวมผลิตภัณฑ์แล้วเราก็มีการสนับสนุนในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์หาช่องทางการตลาดนะครับผ่านเพจผ่านอะไรต่างๆ
อ๋อ ครับ
จนกระทั่งกลายมาเป็นกาดชุมชนในปัจจุบันนี้แหละครับ
แล้วในตลาดเนี่ยครับในกาดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
มีสินค้าอะไรบ้างครับ
เป็นสินค้าหลักๆคือสินค้าของชาวบ้านชุมชนที่เขา มันเป็นอาชีพเสริมอะค่ะเป็นแบบว่าเขามีอาชีพหลักอย่างอื่นแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไรอาชีพเสริม
ครับ ครับ
จะไม่เน้นไปที่แม่ค้าที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วก็เป็นือีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีความเป็นครูพร้อมที่จะส่งต่อเพราะว่าเราทำโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชนด้วยเขาก็
อ ม
นักท่องเที่ยวมาหรือใครที่ผ่านมามาซื้อสินค้าที่เนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนเนี่ยทางกาดชุมชนเนี่ยจะเป็น center ส่งต่อไปให้กลุ่มนั้นๆ
กาดชุมชนปางควายเนี่ยเปิดวันไหนบ้างครับ
ปัจจุบัน รายได้หลักของที่เนี่ยเราขายทางออนไลน์ช่องทางออนไลน์นะคะ สามารถมาดูสินค้าที่กาดชุมชนปางควายได้เลยส่วนสินค้าด้านนอกเนี่ยค่ะเราจะเปิดเฉพาะเวลามีโปรแกรมทัวร์กรุ๊ปทัวร์ที่สั่งจองเข้ามา
อ๋อ
อันนี้เป็นการเริ่มต้นแล้วอนาคตขยับจากมีทัวร์เข้ามาแล้วมาขยับจากนั้นเป็นเดือนละครั้งท้ายสุดอะเราจะเปิดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อะค่ะเสาร์อาทิตย์ทุกสัปดาห์
อืม
ซึ่งลูกเพจผู้คนจะทราบได้เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวทั้งหมดผ่านเพจกาดชุมชนปางควายค่ะ
ทริปนี้ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับผมมีความสุขมากเลยครับยังไงต้องขอขอบคุณลีลาวดีรีสอร์ทฟาร์มนะครับแล้วก็บ้านภูเคียงนาคลองลานที่เอื้อเฟื้อที่พักแล้วก็มอบความอบอุ่นให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีความสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวทั่วเมืองไทยแล้วยังไงผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกนะครับสุขทันทีที่เที่ยวคลองลานขอขอบคุณลีลาวดีรีสอร์ทฟาร์มโทร 095-605-4232 082-210-5123 บ้านภูเคียงนาคลองลานโทร 094-836-2547